ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นหม้อดินแปลว่าอะไร ฝันเห็นหม้อดินในที่นี้แปลได้ว่า ท่านกำลังจะมีโชคมีลาภจากคนต่างชาติ มีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการความรู้ การศึกษาเล่าเรียน มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ฝันเห็นหม้อดินนะคะ ก็ อาจจะมีปัญหาเรื่อง ความรักต่างวัยนะ ระหว่างผู้ชายที่อายุมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายอายุมากกว่าผู้หญิง เลขนำโชคนะคะ 19 19 ค่ะ ฝันเห็น พวกหม้อดินเผาโบราณอะไรประมาณเนี้ย ก็ ให้ตีไปทางจะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษานะคะ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากคนทางไกลค่ะ